Wi-Fi 2.4 GHz กับ 5 GHz ต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้และสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านถึงมีทั้ง 2.4 GHz และ 5 GHz แล้วเราควรเชื่อมต่อกับสัญญาณอันไหนดี วันนี้มีคำตอบครับ สัญญาณ Wi-Fi 2.4 GHz เป็นคลื่นสัญญาณที่มีความถี่ต่ำ จึงทำให้สามารถใช้งานในระยะไกลๆได้ แต่ก็แลกมาด้วยข้อจำกัดในเรื่องของช่องสัญญาณที่น้อย ทำให้มีปัญหาเรื่องของช่องสัญญาณที่อาจจะชนกัน และส่งผลต่อความเสถียรของสัญญาณ โดยเฉพาะผู้ใช้งานบนคอนโด ในขณะที่สัญญาณ Wi-Fi 5 GHz เป็นคลื่นสัญญาณที่มีความถี่สูง มีความเร็วและแรงกว่า มีช่องสัญญาณมาก สัญญาณถูกรบกวนยาก แต่ก็มีข้อเสียคือ เหมาะสำหรับการใช้งานในระยะไม่ไกล และไม่รองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์รุ่นเก่าๆ ปัจจุบัน เร้าเตอร์รุ่นใหม่ๆ จะรองรับทั้ง 2 ย่านคลื่นความถี่ ดังนั้นขึ้นกับผู้ใช้งานแล้วว่าจะเลือกเชื่อมต่อกับสัญญาณใดให้เหมาะสมกับการใช้งาน ดูหนังก็ควรจะใช้ 5 GHz เป็นต้น